ข้อมูลจากทั่วโลกพบว่าประชาชนมีการบริโภคอาหารฟาสต์ฟู้ด ขนมรวมไปถึงอาหารแปรรูปกันมากขึ้น ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า รวมทั้งในประเทศไทยด้วย ปัจจุบันคนไทยบริโภคโซเดียมมากเป็น สอง เท่า เกินกว่าปริมาณโซเดียมที่ ดับเบิลยู เอช โอ แนะนำ ซึ่ง ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยนะคะก็แนะนำว่าไม่ควรบริโภคเกลือเกินวันละ ห้า กรัม หรือโซเดียม สองพัน มิลลิกรัมต่อวัน ขนมและอาหารสำเร็จรูปมีปริมาณโซเดียมสูงและผู้บริโภคไม่สามารถเอาโซเดียมออกได้ ไม่สามารถปรับได้ เพราะโซเดียมเนี่ยได้อยู่ในอาหารเหล่านั้นอยู่แล้ว ดังนั้นการบริโภคโซเดียมในช่วงนี้จะเพิ่มขึ้นค่ะ ดิฉันต้องการเน้นย้ำอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ตัวเลขของผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ทุกวันที่มีการประกาศออกสื่อนั้น ตัวเลขนี้เราสามารถเลี่ยงการเสียชีวิตเหล่านี้ได้ ซึ่งส่วนใหญ่พบว่ามีความเชื่อมโยงกับการมีโรคไม่ติดต่อดังนั้นโรคไม่ติดต่อ เช่น ความดันโลหิตสูง หรือว่าจะเป็นโรคหัวใจ มีสหสัมพันธ์กับโรคโควิด สิบเก้า และโรคประจำตัวอื่น เป็นปัญหาที่เราควรหาทางแก้ไขในขณะนี้ และเราควรเริ่มต้นตอนนี้ค่ะ
ยิ่งในสภาวะโรคระบาด ตอนนี้ค่อนข้างเลือกบริโภคอาหารยากค่ะ หรือว่าไม่สามารถเลือกได้เลย คือเอาง่ายๆว่ามีอะไรติดบ้านก็ต้องกินนะคะ อ่า และในส่วนของอาหารที่ต้องกักตุน จำพวกอาหารสดก็จะเก็บไว้ได้ไม่นาน คนส่วนมากก็จะเลือกเป็นอาหารแปรรูป อาหารกึ่งสำเร็จรูป และอาหารสำเร็จรูป หรือว่าเป็นอาหารกระป๋อง แน่นอนว่าแต่ละชนิดนั้นโซเดียมไม่ได้น้อย
ลดการบริโภคเกลือนะครับหรือลดการโซเดียมเนี่ยนะครับเราต้องทำทุกอย่างที่เป็นไปได้แล้วก็เป็นปัญหาเร่งด่วนด้วยนะครับเพราะว่าการคนไทยอย่างที่ดอกเตอร์เรนูบอกว่าคนไทยบริโภคสองเท่าและเป็นทุกภูมิภาคนะครับทุกแทบจะทุกกลุ่มวัยด้วยนะครับโดยเราเราเรามีความกังวล ในส่วนของประชากรอายุน้อยนะครับที่มีแล้วก็คนเขตเมืองก็ต้องการมีการบริโภคอาหารที่เรียกว่า package food ค่อนข้างสูงนะครับก็คือเรื่องของฉลากอาหารหรือเรียกว่าด้านหน้านะครับหรือเรียกว่า front of package เนี่ยนะครับที่เป็นประเด็นที่เสนอนะครับลงทุนน้อยและได้ผลดีทำได้ในประเทศกำลังพัฒนาฉลากนี่นะครับเป็นสิทธิของผู้บริโภคนะครับเป็นเป็น right แล้วก็ของผู้บริโภคในการได้รับการเสริมสร้างกำลังหรือ empower นะครับในการเลือกสิ่งที่ดีกว่าของเขาดังนั้นเป็นผมคิดว่าเป็นเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่รัฐควรจะมอบให้ครับเรามีมาตรการฉลากอาหารมาระยะหนึ่งแล้วนะครับซึ่งของเราเนี่ยเรียกว่า healthier choice พยายามไปให้สัญลักษณ์ อาหารที่เป็นมิตรต่อสุขภาพมากขึ้นอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ถือว่ายังไม่เข้มข้นพอสำหรับการเปลี่ยนนะครับฉลากที่อยู่หน้าอาหารดีกว่าหรืออาจารย์ปริยาดูฉลากหลังอาหารที่จะต้องใช้แว่นขยายเข้าไปดูด้วยไหมครับ อยู่ข้างหน้าดีกว่าอยู่ข้างหลัง
จริงๆดู เลย
อันนี้หลักการง่ายๆเลยครับ
นะ
ของเราเนี่ยนะครับเป็นลักษณะที่มีอยู่ข้างหน้าจริงนะครับในในอาหารบางอย่าง แต่ให้ข้อมูลค่อนข้างเยอะ แปลผลได้ยาก คือแปลผลได้เร็วดีกว่าข้อมูลเยอะๆห้าม ถ้ามีอะไรห้ามมันจะเข้าใจง่าย การขึ้นภาษีก็ตาม หรือว่าการทำฉลาก front of package นะครับ อยู่ที่ข้างหน้าฉลากเนี่ยนะครับ มีผลมากในการทำให้อุตสาหกรรมเปลี่ยน
อืม
สูตรอาหาร ไม่ว่ากลุ่มอายุไหนก็เข้าใจได้ สามารถใช้กับอาหารสำเร็จและอาหารยังไม่สำเร็จอยู่บนเมนูก็ได้นะครับ มีงานศึกษาในหลายประเทศที่พบว่าไปใช้ในเมนูอาหารตามร้านอาหารก็ยังใช้ได้ทำให้ประชาชนเนี่ยเลือกการบริโภคที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ที่น่าสนใจครับ ร้านอาหารไม่ได้รายได้ลดลง
อืม
คนเปลี่ยนวิธีนะครับ แต่ไม่ได้ลดจำนวนไม่ได้ลดปริมาณการสั่งอาหาร เพราะฉะนั้นเนี่ยผลกระทบด้านเศรษฐกิจไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ภาคอุตสาหกรรมอาจจะอาจจะอ้างถึงนักในอนาคตนะครับ ผมคิดว่าจะมีข้อมูลมากขึ้นเรื่อยๆว่าการเก็บภาษีอาหารเค็ม เก็บภาษีความเค็มครับ จะมีส่วนช่วยเสริมมาตรการเหล่านี้นะครับ เราต้องใช้ปืนกลนะครับ อย่ายิงทีละนัดในการจัดการกับมหันตภัยอันดับหนึ่งจากความจากที่เข้าปากประชาชนไทย